เฮ้ยยังยังหลอก จี เอ็ม ก่อนหลอก จี เอ็ม ก่อนจับเลย สวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีคนที่ติดตามผมกันด้วยนะฮะ
I love you.
ก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมก็ในคลิปนี้จะมาจับกล่อง AK DRAGON กันดีกว่านะครับผมเอ่อมาขายรายวันเนี่ยเหลือกล่องละสามสิบหกเพชรนะสองกล่อง นะครับผม ก็อันนี้ผมยังมี skin ปืนไม่มีเลยนะ มีแค่เช่านะครับผมเอ่อ AK DRAGON เนี่ยเพราะว่า ผมไม่มี skin ปืน อะไรเยอะแยะเลยนะเพราะว่ามันเป็นรหัสใหม่ผมนะยังเลเวลสิบเก้าอยู่เลยนะครับผม มา เราจับกันเลยดีกว่า ซื้อมา กล่องเดียวแล้วกันกล่องหนึ่งก่อนจับเนี่ยแหละหน้าตรงนี้เลยมา สาม สอง หนึ่ง เปิด สามวันมาว่ะ เอ้ยเดี๋ยวไปจับอันอื่นล่อกันดีกว่า นี่เดี๋ยวผมจับ ยู เอ็ม พี นี้ก่อนแล้วกัน หนึ่งกล่องล่อไปก่อน ฮึบฮึบนี่สูตรสูตรกดใช้นี้แต่ไม่มีอยู่แล้ว เปิดไปเลย ปั๊บ ได้สามวันครับ ยู เอ็ม พี นี้ มาถึงนี่แหละกล่องสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยยังยังหลอก จี เอ็ม ก่อนหลอก จี เอ็ม ก่อนจับเลย โอ้โหได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงว่ะ ไม่ออกนะครับรหัสกากก็ยังไม่ออกนะครับผมก็ เออฮะ ได้มาสามวันกับยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับผม ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมาสั้นๆแบบคลิปโคตรจะสั้นเลยนะครับคลิปนี้ก็คือมาจับ AK DRAGON เฉยๆนะครับผมเพราะว่า เอ่อไม่มาทำอะไรแล้วนะจับแค่ AK DRAGON นี่แหละนะครับสองกล่อง นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ฝากตบปุ่มไลค์กดปุ่มไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะก็ ฝากช่อง WICHAYA ศูนย์เจ็ดกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ